ปริกดันเห็นสมบัติของนาคที่ติดตัวมา จึงรีบขโมยและกอบโกยสมบัติ หันมาอีกทีนาคก็ตายทั้งกลมแล้ว ข่าวเรื่องนาคตายทั้งกลมแผ่ไปอย่างรวดเร็ว กำนันรวยหาคนส่งข่าวไปยังพร้อมกับนวลเรื่องที่นาคตาย นวลเป็นลมแล้วเป็นลมอีก ขอให้พร้อมเดินทางมารับศพ แต่พร้อมยังโกรธนาคอยู่ ทำให้นวลกับปรุงร้องไห้แทบขาดใจตาย ขาวกับท่วมขอให้สัปเหร่อผุดนำศพแม่นาคมาบำเพ็ญกุศลที่วัด แต่ชาวบ้านไม่ยอมเพราะต่างกลัวผีแม่นาคซึ่งตายทั้งกลม ขาวกับท่วมและสัปเหร่อจึงฝังศพนาคไว้ที่ต้นตะเคียน